สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Weekly Summary ในช่วงปลายเดือน 8 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวและสรุปตลาด set50 tfex และทองคำในช่วงนี้กันนะคะ ว่าแนวโน้มมีทิศทางเป็นยังไงกันบ้าง แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน และเราจะวางแผนเทรดยังไงดีนะคะ ลองมาฝึกวิเคราะห์กราฟไปด้วยกันนะคะ และถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์ในส่วนไหนเนี่ยก็แชร์กันมาได้เลยนะคะ มาเริ่มรีวิวและทบทวนแนวรับแนวต้านนะคะของ set50 ในภาพใหญ่กันค่ะ ซ้ายมือบนก็เป็นกราฟ year นะคะ ซึ่งปีหนึ่งถึงจะจบแท่งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันที่ quarter ดีกว่า ตอนช่วงนี้เราอยู่ใน quarter 3นะคะ อยู่ในเดือน 8 ก็ยังมีเหลือเดือนหน้าเดือน 9 อีกเดือนหนึ่งถึงจะจบแท่ง quarter 3นี้นะคะ quarter 3นี้ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มจะทำให้แท่ง quarter 3ใหญ่ขึ้น เพราะว่าช่วงแรกที่ผ่านมาเดือนกว่าๆเนี่ย ตอนแรกแท่งยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ quarter นี้ก็ถือว่า sideway กรอบแคบมาก แต่ยังไม่แน่นะ ช่วงนี้ ช่วงอันนี้ครึ่งแรกของ quarter ก็คือเดือนครึ่งที่ผ่านมาในช่วงแรกเนี่ยยังไม่เลือกทางนะคะพักตัว แต่ว่าเริ่มนะตอนนี้เนี่ยเริ่มเหมือนกับเริ่มจะมีแรงวิ่งแล้วนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแนวรับที่เราได้มองไว้ที่ใกล้ที่สุดก็คืออยู่แถวๆตรงประมาณ 800 อันนี้นะคะ 800 จุดนะคะ ใน set50 นะคะตรงนี้ ต้องดูกันนะคะว่าถ้า ลงมานะคะ มันจะลงมาถึงตรงนี้แล้วรับอยู่ไหม ถ้าลงมาถึงนะคะ มาดูกันที่ขวามือบนจะเห็นชัดในแท่งของมันนะคะ จากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Weekly Summary เราก็ได้พูดถึงใช่ไหมคะว่า หรือว่าแท่งเดือน 8 เนี้ยมันจะ เป็นเหมือนเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาไหม ก็คือเดือน 7 กับเดือน 6 เดือน 7 กับเดือน 6 ลักษณะเป็นยังไง ก็คือมันมีขึ้นไปก่อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว โดนสวนตีกลับลงมากลายเป็นแท่งแดงเหมือนมีหางอยู่ข้างบนนะคะ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนั้น ส่วนเดือน 8 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเป็นแบบเล็กๆอยู่ ก็ตอนแรกมีแรงขึ้นไปนะคะ แต่แรง จะสังเกตว่าแรงที่มันขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าเทียบกับ2แท่งที่ผ่านมานะ ขึ้นไปได้นิดหน่อยแล้วก็ลงมาเลยนะคะ ยอดเนี่ยต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ ตอนนี้มันเริ่มลงมาแล้ว แล้วก็ แนวรับตรงนี้นะคะที่อยู่ใน กราฟ week ตรงนี้ก็เป็นแนวเดียวกันกับตรงในกราฟของ quarter เหมือนกันนะคะ ก็อยู่แถวๆตรงนี้ค่ะ 800 จุดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะมีนัยยะอยู่นั่นแหละ ต้องดูค่ะว่า น่าจะมีเด้งหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะหลุดพรวดลงไปเลย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ มาดูกันที่ กราฟ week ด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นเทรนลงชัดเจนอยู่แล้ว และโซนนี้นะคะที่มัน test มานานก็คือโซนแถว850นะคะของ set50 เนี่ย ตอนนี้เริ่มเหมือนกับจะคาบเส้นแล้วนะคะ ต้องดูเลยค่ะว่าวันจันทร์ที่เปิดมาเนี่ย มันจะเปิดพรวดลงไปเลยหรือเปล่า ถ้าเปิดพรวดลงไปเนี่ย ก็แสดงว่าอาจจะขยับลงไปอยู่โซนกรอบข้างล่างนี้นะคะ ไปเทรดตรงกรอบข้างล่างนี้ก็ได้ ก็ถือว่าต้องไปมองกรอบใหม่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ อยู่ในโซนก้ำกึ่งในแนวรับตรงนี้ค่ะ ซึ่งต้องน่าจับตามองจริงๆนะคะ เพราะว่าโซนนี้ย้ำย้ำย้ำมาหลายรอบแล้วแหละ แต่แท่ง week ตรงนี้ ถ้าเราสังเกตจากแท่ง week ตรงนี้เนี่ย ขยายนิดนึง จะเห็นว่ามัน ปิดแบบเต็มแท่งเป็นแท่งแดงเลยนะคะ ก็ดูเหมือนน่าจะมีจังหวะ มันอยากจะลงมากกว่า ต้องบอกอย่างนั้นนะคะ โอเคนะคะ ก็เราทบทวนภาพใหญ่และแนวรับ แนวต้านที่สำคัญไปแล้วนะ แนวต้านตอนนี้ยังไม่ค่อยมองเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโมเมนตัมมันลงมาจ่อแนวรับอยู่ ก็ต้องจับตาแนวรับ ถ้าเกิดว่ามันมีแรงจะกลับขึ้นไปใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไปมองแนวต้านนะคะ ตอนนี้ต้องดูว่ามันจะหลุดแนวรับหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปดูกันที่ใน 60 นาทีกับ Day นะคะ มาปรับตรงกรอบของ Week นะคะ แนวรับแนวต้านของ Week ลบอันนั้นไป แล้วก็ ขยายอันนี้ ลบกรอบเดิม อันนี้เป็น Week ที่แล้วนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ Week ก่อนหน้านั้นค่ะ ที่จบไป เราก็ลบไป เราจะมาตีใน Week ที่แล้วก็ปรับมาเป็นกราฟ Week นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นแท่งของ Week ค่ะ แล้วก็ขยายออกมาเนาะตรงนี้ นี่ค่ะ กรอบที่เราลบไปตะกี้นี้คือกรอบของแท่งเขียวนี้ ซึ่งเป็น สัปดาห์ก่อนหน้านู้นเนาะ อันนี้สัปดาห์ที่เพิ่งจบไปคืออันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันเริ่มหลุด โลของมันมานะคะ กรอบการวิ่งของวีคต่ำลงนะคะ ตรงนี้ ขยายหน่อยนะคะ จะได้ดูเห็นว่ามัน พอดีไหม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลังก็ได้ค่ะ โอเค ได้กรอบมาแล้วก็จะเห็นว่ากรอบของวีคล่าสุดเนี่ย มันลงมา ต่ำกว่ากรอบของมันแล้วนะคะ เนี่ยโซนมันเริ่มขยับลงมาเห็นไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในโซนกรอบแถวๆนี้นะคะ โซนนี้ย้ำไปย้ำมาอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราย่อไป แล้วก็อันนี้ยังวีคอยู่ กลับไปที่ day นะคะ แล้วเดี๋ยวจะโคลนออกมาเป็นอีกกราฟหนึ่งก็คือเป็นกราฟ 60 นาที โคลนนิ่งก็คือการแบบ copy มันนะคะ copy ทุกอย่างมาเลยจะได้ไม่ต้องสร้างกราฟใหม่นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยน time frame ด้านบนนะคะ โอเค เป็น 60 นาที ก็ได้กรอบของที่เราจะเทรดแล้วนะคะ สำหรับใน day ก็ยังเป็นใน day นี้นะคะ เป็นเทรนลงเช่นเดียวกันนะคะ โดยดูจาก moving average ก็ตาม week มาเลยนะคะ มันก็ตัดลงมาตั้งนานแล้ว ราคาที่พุ่งขึ้นไปเนี่ย ในที่สุดก็ไม่สามารถยืนได้นะคะ อ่อนตัวลงมาตลอดตลอดก็มาตามเส้น moving average โดยชุดล่าสุดตรงนี้เนี่ยเห็นได้ว่ายอดโดนกด โดนเส้น moving average กดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่ผ่านเลย แล้วก็ลงมานะ ตรงนี้ เราก็มาดูกันค่ะใน 60 นาทีนะคะ ก็เป็นเทรนลงเช่นเดียวกันนะคะ 60 นาที ตอนนี้สามัคคีลงกันทุกๆ time frame เลยนะคะ ต้องดูกันนะคะ ตอนนี้ จังหวะล่าสุดใน 60 นาทีนะคะ สังเกตว่าใน 60 นาทีนี้อาจจะมี MACD divergence นะคะ อันนี้อาจจะนะ เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าตรงโลนี้จบหรือยังนะคะ มันอาจจะพรวดลงมาอีกก็ได้นะ ก็ต้องดูกันในวันจันทร์ค่ะ และซึ่งถึงแม้ถ้ามันเกิด MACD divergence จริงๆ ก็ไม่ได้ฟันธง 100% ว่ามันจะกลับตัว ตอนนั้นเลยหรือยังไงนะคะ ใช้ทุกอย่างนะคะ การใช้ indicator ให้ใช้เป็นแนวทางเป็น guideline ในการเทรดจะดีที่สุดนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเราต้องวางแผนเผื่อไว้ว่า เราจะ action แบบนี้ MM การวางเงินสำหรับไม้นี้เท่านี้ เทรดยังไงก็ได้ค่ะ ให้เราอยู่รอดได้ คือ ไม้นั้นผิดพลาดก็ยังไม่ตาย ต้องคิดอย่างนี้เสมอ คือเราจะต้องอยู่รอดในตลาดได้ไปเรื่อยๆ คือการวางแผนที่ดีนะคะ วางแผนเทรดเนี่ยต้องวางแผนให้ครอบคลุมมากที่สุดค่ะ อย่าคิดแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วถูกทาง โอ้ฉันจะกำไรตรงนี้ ต้องคิดว่าถ้าผิด ถ้าผิด ถ้าผิดจะทำยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเราวางแผนได้ครอบคลุมการผิดพลาดมากที่สุดนะคะ เราจะเทรดแบบไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าเราวางแผนไว้หมดแล้ว เรารู้แล้วว่าถ้าผิดแบบนี้เราจะทำแบบนี้ ถ้าผิดแบบนี้ เราจะคัดนะ คัดก็ได้ แต่ว่า คัดที่เท่าไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ และถ้าเราต้องคัดสมมุติเราผิด 10 ไม้ติดกันเนี่ย เราสามารถอยู่รอดได้ไหมนะคะ พอร์ตเราจะแตก พอร์ตเราจะระเบิดไหม ซึ่งปกติอาจจะไม่ต้องรอผิดติดต่อกันถึง 10 ไม้ ผิดติดกัน 3 ไม้ เราก็อาจจะเริ่มmindset เสียแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้เวลา mindset เราไม่เสียค่ะในการเทรด ซึ่งตรงนี้ในการเทรด tfex นะคะ หลักการสำคัญเลยก็คือว่าจะต้องไม่ overtrade ค่ะ การวางเงินสำคัญมากๆ สำหรับผู้ที่เริ่มใหม่เลยนะคะ แนะนำเลยให้เทรดแค่ 1 contract ก่อนเท่านั้นนะคะ ให้เราเข้าใจเผื่อเวลาในการเรียนรู้ในช่วงแรกก่อนค่ะ ถ้าเราเทรดรอดแล้วค่อยเพิ่มจะไม่สายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปกว่านี้ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูการเทรดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ มาอยู่ที่หน้ารายการซื้อขายนะคะ อันนี้ก็เป็นรายการซื้อขายทั้งหมดที่เราได้เทรดมาเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีช่วงกลางสัปดาห์นะคะที่เราได้ปิดตัว short future ไปค่ะ ตอนนั้นก็เพราะว่าตรง2ตัวนี้ที่เปิดซ้ำโซนนะคะ ก็เลยลงมาก็รีบปิด เพราะวันนั้นมันลงแรงวันพุธน่าจะใช่นะคะถ้าจำไม่ผิด ลงมาเสร็จก็ ปิดไป และคิดว่ามันจะมีจังหวะเด้งเราค่อยเปิดอีก มันยังไม่เด้งนะคะทำให้ ลงมาเนี่ยเราก็ได้เก็บ short มาก็นิดเดียวเอง ที่ติดอยู่เนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นตัว long future นะคะ มีอยู่ long future นี่นะคะ future เป็นสีส้ม สีอ่อนเนี่ยจะเป็น long ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตะกี้เราเพิ่งวิเคราะห์กราฟไปว่ามันเป็นเทรนลงใช่ไหมคะ อ้าว แล้วทำไมพอร์ตเราถึงมีแต่ long ล่ะ ก็เพราะอย่างนี้นะคะ มันก็ เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ เพราะว่าไอ้ฝั่ง short พอมันมีกำไรแล้วก็ปิดปิดปิดไป และทีนี้เรามักจะชอบไปปิดก่อนใช่ไหมคะ พอปิดก่อนเสร็จตัวที่มันเป็นติดอยู่เนี่ยในพอร์ตก็จะเป็นตัว long future แทนนะคะ ซึ่งเราก็จะเปิดค่อยๆเปิดมาทีละโซนทีละโซนเหมือนเก็บเป็นsnowball ไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนะคะว่า snowball เนี่ยจะได้ทำงานของมันหรือเปล่าค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้านับดูก็มี long future ถึง 4 con นะ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็แต่ว่าเราจะมีตัว long option นะคะ long option จะเป็นสีเหลือง เหลืองอ่อนจะเป็น long call แล้วก็เหลืองเข้มตัวนี้จะเป็น long put นะคะ ก็จะเป็นตัว long put ค่ะที่จะมาเป็น ตัวประกันให้กับ ฝั่ง long future นะที่เราได้เปิดไปค่ะ มันก็จะ hedge กันอยู่ทำให้การันตีความเสียหายนะ คำที่พูดว่าการันตีความเสียหายเนี่ยก็คือหมายความว่า ไม่รู้แหละถ้าเสียหายเนี่ยสมมุติผิดทางขึ้นมาจริงๆเนี่ยเรามี maximum loss นะคะที่เราสามารถรับได้ นั่นแหละค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ดีประโยชน์ของการใช้ long option นะคะ ในส่วน short option นะคะสีชมพูตอนนี้ยังไม่มีอยู่ในพอร์ตเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรแต่เดี๋ยวคิดว่าสัปดาห์หน้าหรือยังไงเนี่ยอาจจะได้มีจังหวะเก็บเข้ามาบ้างค่ะ ตอนนี้รอจังหวะให้มันมีความผันผวนขึ้นมานะคะ เราน่าจะได้เก็บ action บ้างค่ะ เพราะว่า ช่วงพฤหัสกับศุกร์มันจะเป็นช่วงที่มัน sideway ต่อจากที่วันพุธลงมาเป็นเทรนด์แล้วพฤหัสกับศุกร์เขาเลย sideway เป็นกรอบแคบๆนะคะ ยังไม่มีจังหวะทำอะไรมากเท่าไหร่ค่ะ ก็เรายังต้องมีภารกิจในการเก็บ cash flow นะคะ มาชดเชยกับที่เราได้ซื้อประกันไปนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ว่าเราสามารถจะทำได้ไหม เดี๋ยวตอนนี้เราไปดู payoff chart นะคะว่า สถานะที่มีอยู่เนี่ยไอตัวที่ไฮไลท์เนี่ย พอพลอตขึ้นมาใน payoff chart ของ option แล้วหน้าตาเป็นยังไงค่ะ วันนี้ไม่ได้ล็อกอินเข้าที่หน้าสตรีมมิ่งนะคะ ก็เลยมาใช้ Payoff Chart ที่พลอตอยู่ใน hihiu.net นะคะ ก็สามารถดูจากในนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ทรงกราฟเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะหนักไปทาง long นะคะ คือถ้าขึ้นเนี่ยเพราะว่าเรามีตัว long future อยู่ต้อง 4 con นะที่ค่อยๆทยอยเปิดมา อันนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เดียวกันกับใน Excel ที่ตะกี้เราเพิ่งดูมานะคะ จะมาพลอตอยู่ในนี้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ สมรภูมิรบหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ maximum loss ตอนนี้อยู่ที่เท่านี้นะคะ จะเป็นก้นปิดอยู่ ถ้าเราเห็นก้นปิดเนี่ย ก็แน่นอนว่าเราจะรู้เลยว่าคนที่เทรด option คนนี้เนี่ยเขาเน้นทางด้าน long option นะคะ long option กลยุทธ์ เพราะว่าการที่จะการันตีความเสี่ยงก้นปิดแบบนี้ได้เนี่ยจะต้องมี long option อยู่ในพอร์ตเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำได้ค่ะ ใครสนใจ option ก็อย่าลืมไปดูที่ในคลิปที่ได้ทำไปนะคะ มี long option ไปต้อง 3 EP ได้แล้วนะคะ ลองไปค่อยๆทำความเข้าใจดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวก็จะค่อยๆเตรียมเนื้อหาสำหรับที่จะทำเรื่อง short option ต่อมานะคะ แต่ว่ายังไม่อยากเร่งรีบเกินไปที่จะข้ามไปถึง short option นะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเทรด option เลยเนี่ย เอาแค่ว่าเริ่มจาก long option เนี่ยก็ยังเริ่มงงๆกันแล้ว ทีนี้ถ้าเรายังสับสนกับ long option หรือว่ายังไม่เข้าใจประโยชน์ของมันได้ดีพอเนี่ย แล้วเรารีบข้ามไปสู่ short option เลยอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เราพื้นฐานไม่แน่น แล้วก็อาจจะ ผิดทางได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่คอยติดตามอยู่ยังไงก็รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเตรียมเนื้อหาที่เหมาะสมแล้วก็ทยอยออกมาให้ค่ะ มาสรุปพอร์ตทองคำต่อกันอีกสัก 5 นาทีนะคะ ดูที่กราฟนะคะ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็ขอมาดูที่ในภาพของ 4 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ากรอบของ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นภาพของทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เริ่มต้นก็มันขึ้นไปในช่วง 2 วันแรกจันทร์อังคาร เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพุธก็เริ่มทิ้งตัวลงมานะคะ จนทำให้กลับมาเป็นแท่งแดงนะคะสำหรับใน week เนี่ยเดี๋ยวมาดูในแท่ง week ได้นะคะ นี่นะคะคือกราฟ week เห็นไหมคะ แท่ง week แรกที่มันเริ่มแดงแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแดงต่อนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นแดงที่เล็กลงนะคะอยู่ในกรอบที่ของ week แรกที่มันเริ่มแดงนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เมื่อวันศุกร์นะคะ มันจบไปเป็นยังไงบ้าง ช่วงดึกนะคะ พอ ท้ายช่วงค่ำๆของวันศุกร์เนี่ย มันทิ้งตัวลงมาแรงเลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเด้งขึ้นมาค่ะ จังหวะนี้ถ้าดูจาก MACD นะคะ เกิด Divergence ขึ้นนะคะทำให้ตรงนี้มันเด้งขึ้นมาแล้วแหละ แต่ว่าก็เด้งยังไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ต้องดูว่ามันจะสามารถผ่านยอดนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ ว่ามันจะเด้งแรงได้แค่ไหนค่ะ ตอนนี้มัน Moving average ก็ตัดเป็นขาลงนะคะสำหรับใน 1 ชั่วโมงนะ เป็น time frame แรกนะคะ ถ้าเทียบดูจากใน 4 ชั่วโมงกับ day เนี่ย 1 ชั่วโมงเริ่มตัดเป็นขาลงแล้วนะคะ แล้วก็ใน 4 ชั่วโมงค่ะ ราคาเนี่ยลงมาอยู่ใต้เส้นแต่ moving average ยังไม่ตัดนะคะ จุดนี้ก็ต้องดูกันนะคะ แต่ก็เป็นไปตามที่คาดนะคะว่าจังหวะช่วงนี้นะคะมันน่าจะเนี่ยถ้ามันขึ้นหรือมันลงมันก็น่าจะ side ไป side มาอย่างเงี้ยมันคงยังไม่ได้ลงพรวดลงไปทีเดียว หรือว่าขึ้นไปทีเดียว มันน่าจะมีการสวิงอยู่แถวแถวกรอบแถวแถวช่วงนี้แหละนะคะ ประมาณกรอบนะ ตอนนี้อันนี้ปรับกรอบเป็นของ week ล่าสุดแล้วนะคะ ก็ถ้า low สุดนะ มันก็ยังไม่น่าจะทำ low ลงไปต่ำกว่า ที่มันลงไปปักหมุดตรงนี้ที่แถวๆ1865 นะคะ ก็น่าจะอยู่ในกรอบแถวๆประมาณแถวๆ1,900เนี่ยแหละค่ะ ถึงประมาณ 2,000 เนี่ย1,900ถึง 2,000 ช่วงนี้มันยังน่าจะอยู่ในโซนนี้อยู่ก่อนนะคะมาดูใน day เนี่ยยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ ก็เราต้องติดตามดูสัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะลงต่อติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 3 หรือเปล่านะคะ ถ้าลงก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ได้ short มาพอร์ตหนึ่งที่ตั้งแต่ยอดมันเลยนะ อันนั้นฟลุกนะคะที่ short มาได้ เดี๋ยวไปติดตามดูค่ะว่าสรุปพอร์ตทองคำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพอร์ตทองคำเราไม่ได้สรุปในบันทึกการเทรดทุกๆวันใช่ไหมคะ ก็จะมาให้ดูพอร์ตกันตอนเป็นสรุปยอดตอนช่วง Weekly Summary แบบอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นใน MyFXBook นะคะที่สรุปพอร์ตทองคำจากตัวตะกี้นี้ใน MT4 ที่เราเพิ่งพูดถึงค่ะ ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูอย่าเพิ่งตกใจนะคะ โอ้โห ลบตั้งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เอามาโชว์อะไรเนี่ย ก็เราก็เอาพอร์ตความจริงมาโชว์กันนะคะว่าช่วงตรงนั้นที่จังหวะสวนเทรนที่มันขึ้นกันไปเนี่ยแล้วมันเกิดความผิดพลาดอะไรบ้าง ใครยังไม่ได้ดูก็ไปติดตามดูคลิปได้นะคะที่สรุปทองคำค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนนี้จะเป็นช่วงที่พยายามฟื้นฟูมันขึ้นมานะคะ เทรดแบบต้องควบคุมความเสี่ยงแบบเดิมมาเข้าแผนให้ได้นะคะ และตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นเยอะๆเลยนะคะก็ดูได้จากเทียบจาก balance กับ Equity ได้ค่ะ balance เนี่ยอยู่ที่ 200 กว่าเหรียญนะคะ เกือบๆ300 ส่วนตัว Equity ก็ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ 200 กว่าเหรียญเหมือนกันค่ะ ก็แสดงว่ามันมี position ที่ติดลบอยู่หน่อย แต่ว่าถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมมาก ดีขึ้นกว่าช่วงที่มันห่างๆกันอย่างเงี้ยหลายอันมากนะคะ และก็เห็นไหมเส้นเหลืองเนี่ยก็คือตัว Equity ของเราอ่ะพยายามจะชิดขึ้นมาใกล้ๆ balance แสดงว่ามันติดลบน้อยลงนะคะ พอร์ตนี้ก็ต้องดูนะคะว่าจะฟื้นคืนชีพมาได้ขนาดไหนนะคะ ที่มันติดลบไปไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะคะ แต่เราได้วางแผนไปแล้วว่าพอร์ตนี้เป็นพอร์ต scalping เราพร้อมเสี่ยงมาเท่านี้ ก็ต้องบอกว่าเราทำใจยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ในระดับหนึ่งไปแล้ว สิ่งที่ผิดพลาดก็ต้องยอมรับและแก้ไขมันต่อไปค่ะ ถึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เพราะพอร์ตนี้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่อีกพอร์ตหนึ่งนะคะ อันนั้นพอร์ตนั้นสวยงามทีเดียวค่ะ มาปิดท้ายกันที่พอร์ตทองคำอีกอันนึงนะคะ ก็คืออันนี้เป็นตัวที่ได้เปิด short ไปที่ 2075 เปิดไปแบบฟลุกๆนะคะ ให้ทำอีกก็ทำไม่ได้แล้ว เปิดมา ทำให้ได้ต้นทุนที่ดีมากนะคะ แล้วก็พอร์ตนี้ก็เลยกำไรมาต่อเนื่อง มีตรงนี้ที่แดงไปหน่อยนะคะ ช่วงนั้นที่ไปสวนลับมีดแล้วก็ตั้งสติขึ้นมาได้ ก็ค่อยกลับมาใหม่นะคะ ตรงนี้มันไม่มีเส้นที่เทียบตัว Equity กับ balance ให้เหมือนกับใน MyFXBook อย่างเมื่อสักครู่ที่เราดูนะคะ แต่เราก็มาดูยอดตรงนี้ได้ balance มันคือ 165 อันนี้เป็นตัวที่ ปิด position ไปแล้ว เขาก็เอามารวมอยู่ใน balance นะคะ แต่ Equity จะดูตัวยอดนี้เห็นไหมคะว่า Equity อยู่ที่ 270 กว่า Equity นำ balance หมายความว่า Equity จะเป็นรวมกับตัว position ที่เรายังไม่ได้ปิดค้างอยู่ในพอร์ต แสดงว่า position ที่ค้างอยู่เนี่ยมีกำไรมากกว่านะคะ ก็เลยทำให้ Equity เนี่ยนำ balance อยู่ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะอันนี้ พอร์ตทองคำทั้ง 2 อันนะคะ เทรดไม้หนึ่งเนี่ยก็คือ 0.01 เป็นหลอตที่เล็กที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีการเทรดเยอะๆเลย สมัยก่อนเนี่ยเคย overtrade นะ ไม่เคยรอดมาอย่างนี้เลย อาจจะแทบจะไม่เคยมี Equity ไม่เคยมีแบบ Equity มานำ balance ได้นานๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยถือแบบทนเทรนมาได้นานๆ เวลามีกำไรเนี่ยก็ชอบมักจะ รีบปิดก่อน โดยเฉพาะเวลาเรา overtrade เนี่ยไม้หนักๆ เราก็รู้สึกทนเห็นกำไรไม่ได้กลัวจะขาดทุน พอมันสะบัดเหวี่ยงลงไปกลับไปหน่อยกำไรลดลงเราก็ไม่อยากให้มันลดลงแล้ว แบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราวาง MM ที่ดีนะคะ และเรามั่นใจในเทรนด์เราก็จะสามารถถือไปได้ค่ะ ก็ถือไปได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ ตอนนี้ทั้ง2พอร์ตทองคำก็พยายามเทรดโดยที่ควบคุมความเสี่ยง แล้วก็ไม่ให้เกิน exposure แผนที่วางไว้นะคะ ก็ยังไงดูกันนะคะ อย่างพอร์ตอันนี้เนี่ย พอร์ตนี้ก็ถ้านับว่ากำไรตัวที่ปิดแล้วเนี่ยก็กำไรมา 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารวมกับกำไรที่ยังไม่ได้ปิดก็ถือว่าได้กำไรมา100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เกือบ 200% แล้วค่ะ ก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ เดี๋ยวอยากจะทำต่อไปจะได้อาจจะเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่สนใจนะคะ เราก็จะได้มาแชร์กันต่อไปค่ะ สำหรับ Weekly Summary ในสัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปแข่งโป๊กเกอร์ต่อด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามในส่วนไหนก็ฝากเอาไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะใน inbox ของ Facebook Page ก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ